หากทีมชาติไทยย้ายไปโซนโอเชียเนียมีข้อดีข้อเสียอย่างไร สิ่งแรกที่ต้องเจอก็คือ 1. การพัฒนา หากอยู่โซนโอเชียเนียมีทัวร์นาเมนต์ที่หายไปเช่น ซีเกม ซูซูกิคัพ เอเชียนเกม ชิงแชมป์เอเชีย เรียกได้ว่าคิดถึงเพื่อนรักอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย แฟนบอลอยู่กันแบบเหงาๆเลยทีเดียว อาจมีชิงแชมป์โอเชียเนีย OFC Nation Cup ให้ได้รับแข้ง แต่เจอทีมชื่อชั้นอันดับโลกเกือบ 200 เกิดการไม่พัฒนา อาจพาเราดิ่งลงเหวด้วยซ้ำ 2. การเดินทาง แฟนช้างศึกอยากตามเชียร์บอลแต่ละครั้งอาจจะต้องวางแผนการเดินทางเช่น วานูอาตูอยู่ตรงไหน ซามัวเดินทางไปยังไง ปาปัวนิวกินีต่อเครื่องกี่เที่ยว ประเทศหมู่เกาะระยะทางหฤโหดอาจจะต้องนั่งเรือเดินทางเต็มอิ่ม หากไม่เตะกับนิวซีแลนด์ บรรยากาศเชียร์บอล บินเที่ยวสิงคโปร์ ช้อปปิ้งชิลๆมันไม่มีอีกแล้ว อย่างที่ 3 ระดับสโมสร ไม่ได้ไปเตะ AFC ถ้าไปโซนโอเชียเนียก็ต้องยกไปทั้งยวง สโมสรเราต้องไปเตะชิงแชมป์ OFC Champions League โซนนั้นด้วย ระดับทีมถ้าไม่ใช่โอ๊กแลนด์ซิตี้ของนิวซีแลนด์ สโมสรเราอาจจะต้องเดินทางไปหมู่เกาะต่างๆ เจอทีมรวมชาวประมงที่ว่างจากการหาปลามาเตะฟุตบอลกันเลยทีเดียว ลุ้นกันสนุก ถึงแพ้ก็มัน จากนี้แฟนสโมสรต้องหันไปคุยกับคนข้างๆว่าพอแล้ว ยิงอะไรนักหนาเห็นใจเขา คุณจะไม่รู้สึกสนุกกับการพังประตูเลย ในแง่การพัฒนาอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงกันอีกต่อไปแล้ว ทีมชาติไทยโอเชียเนีย ฟุตบอลโลกอีกเหตุผลที่ไม่ควรย้ายไปโอเชียเนีย ฟุตบอลโลก 2026 อาจพิจารณาเพิ่มชาติร่วมการแข่งขันเป็น 48 ทีม ทำให้ชาติเอเชียได้โควต้า 4+1 เป็น 8 ทีมเต็ม นั่นหมายความว่าขอเพียงช้างศึกทีมชาติไทย เข้ารอบคัดเลือก 12 ทีมแล้วจบอันดับ 4 ก็จะได้ไปฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมใจ หรือกติกาอาจซอยกลุ่มให้มากขึ้น ลดโอกาสเจอทีมแข็งลง เทียบข้อดีข้อเสียก็ยังมองว่าอยู่ฝั่งเอเชียดีกว่าเยอะ ถ้าดีจริงออสเตรเลียคงไม่ย้ายมา พวกคาซัคสถานอิสราเอลยังย้ายไปโซนแข็งกว่าเพื่อการพัฒนา ไม่มีใครย้ายไปเพื่อเจอคู่แข่งอ่อนกว่าเลย การย้ายไปโอเชียเนียจึงเป็นแนวคิดที่ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้จริง ลีดอร์โคเฮนไปซ้อมกับบีจีปทุมยูไนเต็ดแล้ว แต่ว่าเป็นการเข้าไปรักษาเอ็นเข่าไปในตัวด้วย การซ้อมครั้งนี้จึงยังไม่มีการเปิดเผยว่าเขาจะเป็นแข้งใหม่ของทีมหรือไม่ เพราะยังไม่มีใครทราบว่าเขามาเซ็นสัญญาหรือยัง แต่ถ้ามีการเปิดตัวเขาจะเป็นแข้งรายที่2ต่อจากกนกพลปุษปาคมที่ย้ายมาแบบฟรีๆก่อนหน้านี้ ดาวเตะทีมชาติอิสราเอลแยกทางกับพลพรรคพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะ FC หลังเห็นพ้องร่วมกันทุกฝ่าย เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีก หลังจากลงเล่นเกมแรกประเดิมคว้าชัยชนะในการเลื่อนสู่ไทยลีกโดยการเปิดบ้านชนะนครราชสีมามาด้า FC 2-0 แข้งวัย 29 มีส่วนสูง 186 เซนติเมตร สามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายและศูนย์หน้า เคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วกับมัคคาบี้เปด้า เบต้าเยรูซาเล็ม ดิลากอลิ และฮาเวลเทลอาวิฟ ส่วนในนามทีมชาติ เคยติดทีมชาติอิสราเอลชุด U21 มาเมื่อปี 2014 โดยลงเล่น 2 นัด ยิงเป็น 1 ประตู ทันทีที่ AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดคลอดโปรแกรมออกมา ปรากฏว่ามี 2 เกมที่น่าสนใจเกิดขึ้น นั่นคือ 22 เมษายนและ 25 เมษายน พวกเขาจะเจอกับวิสเซนโกเบ แต่ทั้ง 2 แมตช์ใช้สนามบุรีรัมย์สเตเดียมหรือช้างอารีนานั่นเอง ถึงแม้วันนั้นจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้ 16,300 ที่นั่ง ตามข้อจำกัด 50% ของ AFC แต่เชื่อเถอะว่าแฟนบอลไทยทุกคนไม่ว่าจะไทยหรือญี่ปุ่น จะเข้าไปเต็มพิกัดอย่างแน่นอน เพราะเป้าหมายนอกจากจะไปเชียร์ตัวแทนจากประเทศไทย ยังจะได้ดูจอมทัพอย่างอันเดรส อิเนสตาตัวเป็นๆ นี่คือแข้งเกรดพรีเมียมทองคำฝังเพชร ที่ผ่านการคว้าแชมป์โลก 2010 และถลิงบัลลังก์ยูโร 2012 มาแล้วกับทีมชาติสเปน แถมยังกวาดโทรฟี่ทั่วโลกกับบาร์เซโลนายอดสโมสรของสเปนอีกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปีที่แล้ว วิสเซนโกเบประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับอันเดรส อิเนสตาออกไปจนถึงปี 2023 อย่างเป็นทางการ โดยวันนั้นเป็นวันเกิดของมิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกที่เพิ่งอายุครบ 37 ปีบริบูรณ์ นับตั้งแต่ปี 2018 เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม ช่วยทีมประสบความสำเร็จ คว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพเมื่อฤดูกาล 2019 และคว้าสิทธิ์เข้าไปเล่นใน AFC Champions League ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ฉะนั้นใครที่พลาดต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่มีโอกาส เพราะไม่รู้ว่าวิสเซนโกเบจะกลับมาในปีหน้าอีกครั้ง หรือไทยจะได้เป็นเจ้าภาพหรือไม่ อิจฉาแฟนบอลลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและจังหวัดบุรีรัมย์จะกลับมาอีกครั้งในปีหน้า หรือไทยจะได้เป็นเจ้าภาพอีกหรือไม่ อิจฉาแฟนบอลลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะได้ยนต์มันสมองของลามาเซีย แบบเปล่งประกายร่ายเวทมนต์แบบตัวเป็นๆในสนามช้างอารีนาเดือนหน้านี้แล้ว โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือชลบุรี FC เอ่ยปากชื่นชม2แข้งอย่างสิทธิโชคภาโสและชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว หลังทั้งคู่ทำผลงานได้โดดเด่นกับทีมชาติไทยชุด U23 แม้ผลงานของช้างศึกจูเนียร์ในศึกดูไบคัพครั้งนี้จะแพ้รวด 3 นัด จบอันดับ 10 สุดท้ายของรายการ แต่ก็มีนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งสิทธิโชคภาโสที่ยิง 1 ประตูใส่ทีมชาติจีน และชาญณรงค์พรหมศรีแก้วที่ลงเล่นตัวจริงครบทั้ง 3 เกม ด้านโค้ชเตี้ยกุนซือทัพฉลามชล เผยผ่านทีมงานของสโมสรชลบุรี FC ว่า ผมได้ดูทุกเกมสำหรับทัวร์นาเมนต์ของ U23 ในครั้งนี้ ผมชื่นชมสิทธิโชคและชาญณรงค์นะ เขามีพัฒนาการที่ดีมาก แข็งแรง และมีเซนส์ฟุตบอลที่พัฒนาขึ้น เนื่องจากการได้ไปเล่นในฟุตบอลอาชีพกับชาวต่างชาติ มันทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นในทุกๆเรื่อง ทั้งความคิดและร่างกาย ส่วนตัวผมนั้นในฤดูกาลหน้าอยากให้พวกเขาเล่นอยู่ที่ต่างประเทศต่อนะ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับพวกเขาเอง และสโมสรเราก็เช่นเดียวกัน กับการพัฒนาของพวกเขาให้ไปสู่อาชีพที่ดีในอนาคต แต่ใจลึกๆ ผมอยากให้สองคนนั้นได้เล่นในลีกที่สูงกว่านี้ โดยเฉพาะเจ้าหนึ่ง ผมอยากให้เขาได้ลงเล่นในลาลิก้าที่สูงกว่าเดิม แต่ถ้าไม่ได้ไปเล่นในลาลิก้าที่สูงกว่า ผมก็อยากเข้ามาเล่นให้กับชลบุรี FC เพื่อจะต่อยอดไปยังเจลีก สำหรับเจ้ายาก็เช่นกัน กุนซือวัย 54 ปีกล่าวปิดท้าย เปิดเผยแล้ว มิดฟิลด์ทัพช้างศึก U23 ทำไมอยู่ๆเดินไปคุยกับช่างภาพข้างสนาม ถือเป็นโมเมนต์น่ารักหลังวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ที่จู่ๆเดินไปถามช่างภาพ ในจังหวะที่กำลังเตะมุมในเกมที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีพ่ายให้กับอิรักไปด้วยสกอร์ 1-2 โดยช่างภาพได้เผยคำถามของมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวีเดนว่าเสาแรกภาษาไทยต้องพูดยังไงครับ ผมจะบอกเพื่อนให้ไปตรงนั้น สำหรับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ในศึกดูไบ 2022 ครั้งนี้ เจ้าตัวได้โอกาสลงสนาม 2 นัดยิงไป 2 ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทัพช้างศึก U23 หัวหอกทัพช้างศึก U23 ยอมรับเสียดายที่พลาดท่าพ่ายกับอิรักในศึกดูไบครับ เมธีสารคำกองหน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเปิดใจ หลังทีมพ่ายกับอิรักไปด้วยสกอร์ 1-0 ในนัดจัดอันดับ โดยเมธีได้เปิดเผยว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมาก อีกนิดเดียวเราก็เกือบได้ผลเสมอแล้ว แต่การเจอกับทีมระดับนี้เล่นได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่ง เพราะทุกคนไม่ได้ซ้อมร่วมกันมาเลย